สวัสดีครับ แฟนรายการผู้หลงไหลในทรัพย์สมบัติ และความน่ากลัวที่มาพร้อมกับความโลภ ต้อนรับกลับเข้าสู่ค่ำคืนที่ความตายจะมาเฝ้าทรัพย์ กับรายการ เล่าเรื่องหลอนๆยามค่ำคืน และผม น้าเป็ด ที่จะพาคุณไปฟังเรื่องราวของดวงวิญญาณที่ต้องจำยอมเฝ้าสมบัติ จนกว่าจะหาผู้รับสืบทอด คืนนี้ เรามีเรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องกับ ผีเฝ้าของครับ เป็นวิญญาณที่อาฆาต ไม่ยอมให้ใครแตะต้องทรัพย์สมบัติที่ตนรัก และพร้อมจะเอาชีวิตทุกคนที่คิดจะขโมยมันไป เป็นประสบการณ์ตรงที่เกิดขึ้น ระหว่างการเข้าไปทำงานในบ้านเก่าของผู้ที่มาเล่าในคืนนี้ ขอใช้นามสมมุติว่า คุณศักดิ์นะครับ ในชื่อเรื่อง ผีเฝ้าของครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องแต่งขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ใช่เรื่องจริงใดๆทั้งสิ้น ทรัพย์สมบัติที่ผีเฝ้าอยู่คืออะไรกันแน่ และทำไมคุณศักดิ์ถึงต้องเผชิญหน้ากับความอาฆาตนี้ คุณศักดิ์ครับ พร้อมที่จะเล่าประสบการณ์การถูกคุกคามจากดวงวิญญาณผู้พิทักษ์ทรัพย์ ให้พวกเราฟังแล้วหรือยังครับ ครับนะเป็ด ผมเป็นคนที่ทำงานด้านการรื้อถอนและปรับปรุงอาคารเก่าครับ ต้องเข้าไปทำงานในบ้านที่มีอายุเยอะๆเป็นประจำ บ้านที่ผมจะเล่านี้เป็นบ้านไม้โบราณหลังใหญ่ครับ เจ้าของบ้านต้องการขาย แต่ก่อนขายต้องให้ช่างเข้าไปรื้อถอนโครงสร้างบางส่วนที่ทรุดโทรมออกไปก่อน ตอนที่พวกผมเข้าไปทำงานครับ ผมรู้สึกว่าบ้านหลังนี้มัน เงียบ และเย็นเยือกผิดปกติครับ ทั้งๆที่เป็นตอนกลางวันแท้ๆ แต่เพื่อนร่วมงานของผมทุกคนก็รู้สึกเหมือนกัน ในช่วงแรกก็ไม่มีอะไรขึ้นครับ จนกระทั่งเราต้องเข้าไปทำงานที่ห้องใต้บันไดครับ ห้องนี้ถูกปิดตายมานานแล้ว มีแต่ฝุ่นและหยากไย่เต็มไปหมด พอเราเปิดประตูเข้าไป เราก็เจอหีบไม้ขนาดใหญ่ครับนะเป็ด เป็นหีบไม้ที่ดูเก่าแก่มาก มีลวดลายแกะสลักสวยงาม และถูกล่ามโซ่ไว้หลายชั้นอย่างแน่นหนา มีแม่กุญแจโบราณขนาดใหญ่ล็อกไว้ครับ โอ้โห หีบไม้ล่ามโซ่เลยล่ะครับคุณศักดิ์ ดูเหมือนหีบสมบัติเลยนะครับ แล้วพวกคุณพยายามจะเปิดดูไหมครับ ว่าข้างในมีอะไร แน่นอนครับน้าเป็ด ความโลภมันเข้าครอบงำพวกเราทันทีครับ เราทุกคนคิดว่าข้างในหีบนั่นต้องเป็นสมบัติมีค่าแน่นอน เราช่วยกันเอาค้อนมาทุบ เอาเหล็กมางัดครับ ใช้เวลาทุบอยู่พักใหญ่เลย จนในที่สุด แม่กุญแจโบราณมันก็แตกออกมาครับ ทันทีที่แม่กุญแจแตก กลิ่นก็โชยออกมาจากในหีบครับนะเป็ด ไม่ใช่กลิ่นหอม แต่เป็นกลิ่นสาบครับ กลิ่นสาบที่รุนแรงมาก ผสมกับกลิ่นดินประสิว แล้วจู่ๆ ความเย็นก็พุ่งออกมาจากหีบครับ เป็นความเย็นที่พุ่งเข้าใส่หน้าพวกเรา เย็นเหมือนน้ำแข็ง และเพื่อนร่วมงานของผม ชื่อไอชิด ที่กำลังจะเปิดฝาหีบ ก็ทรุดลงไปทันที ไอชิดล้มลงไปนอนชักอยู่ที่พื้นครับนะเป็ด ปากเขาเขียว ตัวสั่นไปหมด ผมกับเพื่อนอีกคนก็รีบช่วยกันปฐมพยาบาล แต่ในใจผมก็ยังคงอยากรู้ว่าในหีบนั้นมีอะไร ผมเลยตัดสินใจ เปิดฝาหีบออกครับ พอกลั้นใจเปิดออก ข้างในหีบนั้น เต็มไปด้วย เครื่องประดับโบราณครับนะเป็ดสร้อย แหวน กำไลทำจากทองและอัญมณีมีค่ามากมาย โอ้โห สมบัติจริง ๆ ด้วยนะครับคุณศักดิ์ เป็นทองทั้งหมดเลยไหมครับ แล้วข้างในหีบนั้นมีอะไรอีกไหมครับที่ดูแปลกๆ มีครับนะเป็ด ใต้สมบัติเหล่านั้น มีผ้าห่อศพเก่าๆผืนหนึ่งครับ ผ้าขาวที่แห้งกรังและมีรอยด่างดำ แล้วทันใดนั้นเองครับ ผมก็รู้สึกเหมือนมีใครบางคนมายืนซ้อนอยู่ด้านหลังผมครับ ตัวแข็งทื่อไปหมด และผมได้ยินเสียงกระซิบข้างหูผมครับ เสียงแหบแห้ง ดุดัน บังอาจนัก พวกมึงกล้าแตะต้องสมบัติของกูอย่างนั้นหรือ ผมไม่กล้าหันไปมองเลยครับนะเป็ด แต่ผมรู้ว่าผีเฝ้าของมาแล้ว มันมาเพราะเรากำลังจะขโมยสมบัติของมันไป ผมตัดสินใจไม่แตะต้องสมบัติในหีบเลยครับ ผมรีบปิดฝาหีบลงอย่างรวดเร็ว แต่ในขณะที่ผมกำลังปิดฝาหีบ ผมก็เห็นภาพในหัวผมครับนะเป็ด เห็นภาพผู้ชายแก่ๆคนหนึ่ง ใบหน้าซีดเผือด แต่งกายด้วยชุดไทยโบราณ เขากำลังโกรธจัดครับ ใบหน้าของเขามีแต่ความอาฆาต แล้วจู่ๆ ตะขอที่ใช้สำหรับเกี่ยวฝาหีบก็หลุดออกมาครับ แล้วมันก็พุ่งเข้าใส่หน้าผมครับนะเป็ด โดนตะขอฟาดหน้าเลยเหรอครับคุณศักดิ์ นั่นคือผีเฝ้าเขาใช้พลังงานทำร้ายเราแล้วนะครับ แล้วคุณศักดิ์ได้รับบาดเจ็บตรงไหนไหมครับ ผมเบี่ยงตัวหลบได้ทันครับนะเป็ด แต่ตะขอที่หลุดออกมานั้น มันไปขีดเป็นรอยลึกที่ผนังห้องครับ รอยขีดนั้นลึกและยาวมาก เหมือนถูกของมีคมฟัน ผมรู้แล้วครับ ว่าผีตนนี้ มันไม่ยอมให้ใครเอาสมบัติของมันไปง่ายๆแน่ ผมรีบพาไอชิดและเพื่อนอีกคนออกจากบ้านหลังนั้นทันทีครับ โดยที่ไม่ได้แตะต้องสมบัติในหีบเลยแม้แต่น้อย วันรุ่งขึ้น ผมกลับไปที่บ้านพร้อมกับพระอาจารย์ครับ เพื่อทำพิธีขอขมาและอุทิศส่วนกุศลให้กับผีเฝ้าของตนนั้น พระอาจารย์ท่านบอกว่า ผีเฝ้าของตนนี้ เป็นเจ้าของเดิมของทรัพย์สินในหีบครับ ท่านผูกพันกับสมบัติมาก ไม่ยอมไปไหน และวิญญาณของท่านจะถูกปลดปล่อยได้ก็ต่อเมื่อมีผู้สืบทอดที่ถูกต้องตามธรรมเนียมมารับสมบัติไปเท่านั้น พวกเราก็ทำพิธีอุทิศส่วนกุศลให้ท่านไปครับ โดยที่ไม่กล้าแตะต้องสมบัติในหีบนั้นอีกเลย แล้วผมก็ตัดสินใจทิ้งบ้านหลังนั้น โดยไม่รับงานรื้อถอนอีกต่อไป เรื่องผีเฝ้าของนี้สอนให้ผมรู้ครับนะเป็ด ว่าความโลภนำมาซึ่งภัยพิบัติได้เสมอ และทรัพย์สมบัติบางอย่าง มันก็มีเจ้าของที่ตามเฝ้าอยู่ และไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้ จนกว่าจะถึงเวลาอันควรครับ โอ้โห คุณศักดิ์ครับ เป็นเรื่องราวผีเฝ้าของที่น่ากลัวสุดๆเลยนะครับ ทั้งหีบไม้ที่ล่ามโซ่ ทั้งกลิ่นสาบและดินประสิว และที่สำคัญคือ ตะขอที่พุ่งเข้าใส่หน้านั่นแหละครับ ผีเฝ้าของตนนี้อาฆาตสุดๆ จริง ๆ ครับ ขอบคุณคุณศักดิ์มากๆเลยนะครับ ที่นำประสบการณ์ที่เกือบเอาชีวิตไม่รอด เพราะความโลภมาเปิดเผยให้เราฟัง เรื่องราวนี้ก็เป็นเครื่องเตือนใจให้พวกเราทุกคนนะครับ เวลาที่เราไปเจอของเก่า หรือสมบัติที่ถูกทิ้งไว้ อย่าได้มีความโลภเข้ามาครอบงำเด็ดขาดนะครับ เพราะบางสิ่งบางอย่าง มันอาจจะมาพร้อมกับผู้เฝ้าที่ไม่ประสงค์ดีก็ได้ครับ ขอให้ทุกท่านกลับไปนอนหลับอย่างระมัดระวังนะครับ คืนนี้ถ้าเจอสมบัติที่ไหน จงอย่าแตะต้องมันนะครับ ขอเตือนอีกครั้งนะครับ สิ่งที่เราเล่าไปนั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องแต่งขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น คืนนี้ ผมนับเป็ด ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ ในค่ำคืนที่ผีเฝ้าของ ยังคงทำหน้าที่อย่างไม่ลดละ สวัสดีครับ